สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ข้าพเจ้า จะพาท่านผู้ชม มาชมความงาม และพุทธศิลป์ของพระปิดตา รวมเกจิคณาจารย์ต่างๆที่ข้าพเจ้าสะสมมานะครับ พระปิดตา โดยส่วนตัวของข้าพเจ้า ชอบรูปแบบครับผม ชอบรูปแบบของท่านครับ เป็นรูปทรงที่ แปลกดีครับ โดยส่วนตัวแล้วข้าพเจ้าชอบรูปทรงพระปิดตาครับผม ก็เลยเก็บสะสม เก่าบ้างใหม่บ้าง ตามโอกาส ที่ข้าพเจ้า จะหาได้ครับ ตามที่พระเจ้า สอบถามหลวงพ่อท่าน ท่านบอกว่าพระปิดตาเป็นรูปแบบของการ ตัด ทุกสิ่ง รูปรสกลิ่นเสียง เป็นอีกปางของพุทธเจ้าที่ จะตัดทุกสิ่ง ไม่ให้สัมผัสไม่ให้ได้ยินไม่ให้เห็น ครับ ตามที่พระเจ้าสอบถามมาก็จะ หลวงพ่อท่านก็จะตอบประมาณนี้ครับ ท่านก็จะตอบให้ฟังประมาณนี้ครับ แล้วอีกอย่างรูปทรงของพระปิดตามันสะดุดตา เวลาดูแล้วข้าพเจ้าชอบ ก็เลยสะสมมาครับวันนี้ข้าพเจ้าก็เลย นำมาให้ คุณผู้ชม ทุกท่านได้ชมด้วยครับ รูปร่างเขาก็จะคล้ายๆกับพระสังกัจจายน์ครับ แต่เขาจะเอามือปิดตา อย่างองค์นี้ข้าพเจ้าชอบมากเลยครับ องค์ใหญ่นี้ เขาจะปิดแค่ปากยังไม่ถึงตาครับผม แต่ก็อยู่ในหมวดของพระปิดตาเหมือนกันครับ สวยดีครับ ทางจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม และข้าพเจ้าก็จะ พาชมพระในกรุของข้าพเจ้า ในโอกาสต่อไปครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ